สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งกล้องนะฮะตัว CCTV AI นะฮะของเราตัวใหม่นะวิธีการติดตั้งง่ายมากนะฮะเราก็โหลดแอปมาก่อนเลยนะครั้งแรกโหลดแอปทิ้งไปก่อน ไปที่ App Store Play Store เลยครับผมครับโหลดฟรีโหลดฟรี ก็ แอปง่ายๆฮะ KP Wi-Fi แอปนี้ใช้ดีฮะเสถียรมากเลย พอผมก็ใช้แอปนี้มาน่าจะ 5-6 ปีแล้วนะฮะ KP Wi-Fi Cam เนี่ยฮะพิมพ์ตามนี้นะฮะ KP Wi-Fi Cam นะฮะแล้วก็กดค้นหาเลยครับผม นี่ครับเป็นรูปกระตาสีฟ้านะฮะ ก็กดติดตั้งเลยเนาะผมเปิดเพราะว่าผมมีแอปอยู่แล้วนะฮะผมก็พาโหลดก่อนเฉยๆ มันก็จะขึ้นมา บางทีมันจะเป็นหน้าว่างนะฮะทุกคนมันจะขึ้นมาให้ ลงทะเบียนเนาะแล้วเลือกไลน์หรือว่า Facebook ก็จะมีรูปสังเกตว่าจะมีไลน์มี Facebook มีWeChat แล้วกดปุ๊บอนุญาตมันก็ ลงทะเบียนอัตโนมัติเลยเนาะผ่านไลน์ผ่าน Facebook เลยไม่ต้องทำอะไรนะฮะแล้วก็จะเป็นหน้าตาว่างแบบนี้นะฮะ สมมติว่าทุกคนเป็นหน้าตาว่างเดี๋ยวเราจะกดเครื่องหมายบวกเพิ่มอุปกรณ์เนาะแต่ว่าเดี๋ยวเรายังไม่เพิ่มเรามาเสียบไฟกล้องก่อนนะฮะมาดูที่กล้องนะฮะทุกคนก็จะได้ memory card นะผมแถม memory card ให้ทุกคนนะฮะ ก็ memory card มาก็ใส่ตัวกล้องนะฮะมันก็แกะนี้ออกมา มันก็จะมีที่ใส่ นี่ฮะมีรูใส่ SD card ตรงนี้นะฮะ ไอ้ปุ่มเงินตรงนี้ดำๆตรงนี้เป็นปุ่ม reset นะฮะกรณีเราลืม password เราก็กดค้างไว้นะฮะเสียบปลั๊กเรากดค้างไว้จะบอกว่าคืนค่าโรงงานเราก็ติดตั้งใหม่ได้เนาะบางคนหาปุ่ม reset ไม่เจอมันซ่อนอยู่ตรงนี้นะฮะ memory card เราก็เสียบเข้าไปเลยนะฮะ แล้วก็ กดเข้าไปให้มันดังแกรกนะฮะมันจะล็อกพอดีเลย เนี่ยฮะล็อกแล้วเวลาออกก็กดมันก็จะเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ นี่ฮะเอาใส่ก็ กดแล้วก็ดังแกรกโอเคพอมันดังแกรกมันล็อกแล้วเราก็ปิดฝาเลยฮะ เนี่ยตัวนี้กันน้ำไม่ต้องห่วงฮะ ฝามันแน่นพอดีเลย ฝามันยืดหยุ่นเป็นพลาสติกยืดหยุ่น โอเคเสร็จแล้วเราก็เสียบปลั๊กไฟเลยนะฮะไฟบ้านธรรมดานี่แหละแล้วก็มีแถมปลั๊กอะแดปเตอร์ไปให้นะผมลากสายมาพอดีสายตัว ปลั๊กกล้องผมมันสั้นนะตัวปลั๊กไฟบ้านผมมันสั้นผมลากสายมานี่นะฮะ ไอตัวอะแดปเตอร์ก็แถมให้ทุกคนนะก็ปล่อยนะมันก็จะหมุน reference มันปกตินะปล่อยมันก่อนนะฮะ ให้เขาหา reference ของเขาก่อนจุดอ้างอิงของเขาก่อนนะฮะ โอเค นี่ฮะ
เริ่มต้นอุปกรณ์
โอเคเขาพร้อมแล้วนะฮะ เราก็กดเครื่องหมายบวกเลยนะฮะ ฟับก็ให้นะฮะนี่ฮะเราก็เลือกนี่ฮะ การเพิ่มอุปกรณ์นะฮะอันที่2นะฮะนี่นะฮะ ตึกเลยนะ
โปรดเปิดสวิตช์ไฟของอุปกรณ์
แล้วก็ถัดไปเลยปั๊บ
โปรดกดปุ่มรี
ปั๊บ
โปรดเลือกเครือข่ายไร้สายเพื่อเชื่อมต่อ
แล้วก็เลือก Wi-Fi นะฮะ บางคนเป็น 5G ไม่ได้นะฮะ
โปรดกำหนดค่า Wi-Fi
ต้องเป็น 2.4 นะฮะถ้าเป็น 5G เราก็คลิกเลือกตัวนี้ให้เป็น 2.4 นะมาเลือกเอา 2.4 บ้านเราเนาะ Wi-Fi บ้านเรา ผมก็เลือก 2.4 อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ใส่รหัส Wi-Fi ที่บ้านเราให้ถูกต้องนะฮะสมมติว่ามันยังไม่มีนะอันนี้รหัส Wi-Fi บ้านผมนะฮะ ห้ามลอกกันนะอันนี้ของใครของมัน ต้องใส่รหัส Wi-Fi ให้ถูกต้องนะฮะที่บ้าน
โปรดกำหนดค่า Wi-Fi
ถ้าเราใส่รหัส Wi-Fi ที่บ้านเราไม่ถูกต้องก็จะเข้าไม่ได้นะเดี๋ยวจะตกใจโอ้ทำไมเข้าไม่ได้เพราะรหัสผิดนะต้องใส่ให้ถูกรหัส Wi-Fi ที่บ้านเรานะอันนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ กดถัดไปเลยนะฮะกำหนดเลยนะฮะ
โปรดแตกแนวรหัส QR
นี่ฮะ มันก็ให้เอา
ของโทรศัพท์มือถือของคุณให้ตรงกับเลนของอุปกรณ์
QR code กับกล้องส่องกันเลยนะฮะนี่ฮะหน้ากล้องกับ QR code
และรักษา
โปรด
สั่ง
ระยะ
กำหนดค่า
กันเลย
ห่างไว้อุปกรณ์จะ
Wi-Fi
นี่ฮะประมาณนี้นะฮะประมาณคืบหนึ่ง
เริ่มเชื่อมต่อกับเครือข่ายหลังจากส่งเสียงสัญญาณหรือเปิดไฟ
แล้วเราก็นิ่งไว้เลยฮะเดี๋ยวมันอ่านเองนะฮะ
กำลังเชื่อมต่อ Wi-Fi เชื่อมต่อสำเร็จแล้ว
อุปกรณ์เชื่อมต่อกับเครือข่ายได้สำเร็จ
นะฮะ ก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะมันก็ได้แล้วนะฮะนี่แค่นี้เอง แล้วก็ตั้งชื่อให้มันเลยนะฮะนี่ฮะพิมพ์อะไรก็ได้เนาะที่เราจะติดกล้องหน้าบ้านกล้องหลังบ้านอะไรก็ได้นะเกียรติพิมพ์แล้วก็ตั้งให้มันเลยนะฮะเนี่ยผมก็พิมพ์อย่างนี้ก็ได้นะหรือจะพิมพ์เองก็ได้นะ ก็กำหนดเรียบร้อยนะฮะ
วางกล้องและทด
ก็กดเสร็จสมบูรณ์เลยนะฮะ นี่ฮะกล้องก็มาแล้วเดี๋ยวไปหาก่อน นี่ฮะมาแล้วนะฮะนี่ฮะ ตัวนี้นะฮะผมจะลอง control ดูนะฮะ นี่ฮะได้แล้วนะฮะกล้องมาแล้วโอเค เสร็จแล้วเราก็ไปตั้งค่าวันที่ก่อนนะฮะแล้วก็ตั้งวิดีโอนะฮะ แล้วก็ไปที่การตั้งค่าตรงรูปฟันเฟืองนะฮะ แล้วก็ไปตั้งเวลาก่อนนะฮะตั้งเวลาเนี่ยฮะ เวลามันยังไม่ตรงกันนะเป็นบ้านเราก่อน บวก8คือบ้านอื่นคือประเทศอื่นนะเราไม่ต้องไปตั้งให้ยากกดคำว่าซิงก์กับมือถือเลยนะมันก็อัตโนมัติเลยนะฮะเนี่ยก็เป็นประเทศไทยเราแล้วนะฮะเสร็จแล้วก็ไปตั้งการบันทึกวิดีโอนะฮะบางคนจะบอกเอ้ยทำไมไปดูภาพย้อนหลังไม่ได้เพราะเราลืมตั้งนะการตั้งค่าวิดีโอนะฮะ นี่ฮะให้เราเลือกเป็นบันทึกทั้งวันนะฮะ วนลูปทั้งวันเลยนะฮะเลือกอันนี้ตึ๊กเนี่ยฮะ บันทึกทั้งวันนะฮะเรากดกำหนดเลยเนาะมันจะบันทึกเป็น24ชั่วโมงเลยนะฮะถ้าเราเลือกอันบนจะแบบแค่มีคนเดินผ่านถึงจะบันทึกเนาะเราอยากดู24ชั่วโมงเลยนะฮะนี่ ตึ๊กนี่นะฮะแบบนี้ดีกว่านะฮะไม่พลาดการ ตรวจสอบนะฮะไม่พลาดการดูกล้องของเรานะฮะเสร็จแล้วฮะแค่นี้ฮะเราก็ไปติดตั้งที่ไหนก็ได้นะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยฮะ ไปดูที่ไหนก็ได้นะฮะเราเอากล้องนี้ไปติดเลยเนาะ บางคนบอกว่าเฮ้ยมันไกลแค่ไหนคือ Wi-Fi ที่บ้านเรานะครับให้เราสังเกต ไอ้ขีด Wi-Fi ที่บ้านเรานะนี่ฮะขีด Wi-Fi นะฮะ เราก็เดินไปจุดที่เราจะติดตั้งเลย มันต้องมีประมาณ 2 ขีดเนาะ เราก็ยื่นมือถือไปตรงที่เราจะติดตั้งอ๋อมี 2 ขีดก็ติดตั้งกล้องได้แล้ว ถ้าบางทีมันมีขีดเดียวบ้างไม่มาบ้างนะ Wi-Fi มันไปไม่ถึงนะ เพราะว่าบาง Wi-Fi มันไม่ทะลุกำแพงบางทีก็มีเนาะ บางทีเราเหมือนเราเล่นมือถืออยู่ชั้น 2 เน็ตอยู่ชั้น 1บางทีเอ๊ะทำไมมันอ่อนจังเพราะว่า Wi-Fi มันขึ้นไม่ถึงนะลองดูสัญญาณที่เราจะติดด้วยนะฮะว่าเฮ้ยมันถึงหรือเปล่า ถ้าไม่ถึงเราควรจะขยับ Wi-Fi หรือว่าขยายสัญญาณ Wi-Fi นะตัวเพิ่มขยายสัญญาณ Wi-Fi ก็ไปหาซื้อมาเพิ่มได้นะฮะ แต่ว่ากล้องมันก็รับสัญญาณได้ดีอยู่นะฮะโอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มันติดตั้งได้หลายตัวไม่จำกัดนะฮะเป็น 30 ตัวเลยนะผม30 ตัวนะฮะเนี่ยฮะผมก็ติดตั้งหลายตัวนะฮะดูพร้อมกันได้เลยเนาะ ติดคนละ Wi-Fi ก็ได้เนาะบ้านนี้ติดอยู่กรุงเทพอีกบ้านนึงอยู่ต่างจังหวัดก็ได้นะเราก็แอปเดียวกันได้เลยนะฮะไม่มีปัญหานะครับผมครับมีมือถือคนที่2อยากจะโหลดแอปมาก็โหลดแอปมาได้เลยเนาะคนแรกก็กดแชร์ให้นะฮะ พอเราโหลดแอปมาคนที่2จะมีเลข ID ไม่เหมือนกันนะเอาเลข ID มาใส่ตรงกล้องนะฮะ เอามาใส่ตรงกล้องนะฮะกล้องที่เราโหลดมานะฮะตรงการตั้งค่าเขาเรียกว่าแชร์ให้คนอื่นดูนะฮะนี่ฮะแชร์อุปกรณ์นะก็เลข ID เมื่อกี้มาพิมพ์ใส่นะฮะแล้วกดค้นหานะแล้วก็เลือกอนุญาตลำดับที่ 4 ก็กดโอเคเลย คนที่ 2 ก็จะมีกล้องเข้ามาอยู่ที่หน้าแอปแบบนี้เดิมเหมือนกันนะฮะคนที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ก็ได้นะมีบ้านมีที่บ้านมีญาติกี่คนก็ให้ดูได้หมดนะฮะ หรือว่าเป็นออฟฟิศสำนักงานลูกน้อง 10 คนอยากให้ดูร่วมกันก็ดูได้นะไม่จำกัดนะประมาณเกือบ30 เครื่องนะ ได้ประมาณเกือบ30 เครื่องเลยนะโอเคครับผมครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ